กราบสวัสดีพี่ๆสายนักลงทุนนะครับสายกีฬาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วสำหรับเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยขอตบมือก่อนเลยเมื่อวานนี้ตัวเน้นอย่างอินเตอร์มิลานนะครับก็มาตามนัดนะครับ ชุดโครงการสามเรามาอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเมื่อวานนี้โตริโน่นะครับอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ควีนพาร์คนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่า แจ่มแจ๋วแจ่มแจ๋วนะวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้อีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้ใครที่ดูไลฟ์บังนะครับวันนี้ไปไลฟ์ช่องสำรองนะครับวันนี้บังไปไลฟ์ช่องสำรองก็คือ เคาะฟุตบอลเหมือนกันนะครับเคาะก่อนเตะนะครับแล้วก็วงเล็บที่ช่องหลักหนึ่งนะครับก็ฝากพี่ๆไปเข้าไปดูเข้าไปรับชมกันด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้จัดมานะครับจัดมาเลยหนึ่งคู่หน้าช่องด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปเอาหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าในหมู่บ้านกันต่อนะครับพี่ๆนะครับเวลามีแค่สามนาทีบางก็จะสรุปสั้นๆกันแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นพรีเมียร์ลีกอีกเช่นเคยนะครับพรีเมียร์ลีกคู่ห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับก็จะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้แมนซิตี้นะครับแบกเรื่องของแฮนดิแคปไว้ที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งนะครับจากที่อ่าหนึ่งช่วงตัวถึงหนึ่งช่วงตัวครึ่งขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งช่วงตัวครึ่งเต็มนะครับก็สองทีมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเคยเจอกันมานะครับก็เป็นบ้านใครบ้านมันนะครับก็ส่วนใหญ่เลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกก็จะเป็นแมนซิตี้นะครับที่ชนะมานะครับก็ถือว่าสามเม็ดขึ้นเลยนะครับแต่ละแต่ละนัดที่เคยเจอกันมานะครับสองทีมนี้นะ สองทีมนี้วันนี้นะครับความพร้อมก็ดีทั้งคู่เลยนะครับวันนี้บอกก่อนเลยว่าเวสต์แฮม นะครับเวสต์แฮมนี่เล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านด้วยนะครับวันนี้ไม่น่าพลาดนะครับคู่นี้นะครับวันนี้แมนซิตี้นะครับไม่น่าขาดแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆนะครับคนไหนนะครับชอบนะครับหรือว่าความคิดต่างกันสวนบังได้เลยวันนี้นะครับบังค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยคู่นี้นะครับวันนี้นะครับถามว่าชอบแมนซิตี้ไหมชอบนะครับแต่ว่าวันนี้เชื่อว่าเวสต์แฮมในบ้านของตัวเองนะครับไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับคู่นี้สามเม็ดขั้นต่ำนะครับแต่ว่านะครับ ถามว่าขาดไหมบางว่าไม่ขาดแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูกันดีกว่านะครับคู่นี้นะครับแนะนำเลยนะครับรับทรัพย์แน่นอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้ยับเลยหนึ่งตัวหน้าช่องจัดไปเลยครับนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้ชุดโครงการสำหรับคืนนี้นะตัวเน้นนะครับก็เข้ามาเอาในบ้านเขียวเลยว่าแอปเขียวได้เลยนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายก็ค่าเข้ากลุ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับแอด อ่าแอด เค เค ที หนึ่งหกแปด นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับลืมทุกทีเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับพี่ๆนะครับแล้วเจอกันในกลุ่มบ้านเขียวนะครับเดี๋ยวบางก็จะขึ้นไลฟ์นะครับก็ขึ้นไลฟ์ทุกๆวันห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับก็ จะมี late นิดนิดนึงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันวันนี้ไลฟ์ช่องหลักนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ